เราจะกดลงไปในนี้กดที่กระดูกพอกดกระดูกมันจะขยับเข้าไปในจอยเป้าหมายคืออยู่ในนี้แต่ส่งแรงจากข้างนอกเข้าไป ใช่ไหมเพราะเขาเจ็บอยู่ข้างใน กระดูกข้อตัวเอ็นที่
Druck oben, aber die oben drücken, aber innen.
ใช่ inner อันนี้เราก็กดค่อยๆแตะลงเจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บแล้วนะเยอะไหม0 ถึง 10เท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่คะ
8
8อู้8ต้องถอย ถ้ามากต้องบอกหมอนะถ้ามากไปบอกนะแค่นี้ตอนนี้เท่าไหร่
แต่ว่าเงี้ย
ตอนนี้คุณได้
ประมาณเท่าไหร่คะ4นะโอเค4
4
5นะเรา control อยู่ที่กึ่งกลางนะครับความเจ็บ อย่าเกินเพราะเมื่อกี้8จานต้องรีบถอยเลย แล้วก็ดูนะอาจารย์ oscillate เบาๆคือเบากดแล้วปล่อยเล็กๆไม่ได้กดไปค้าง จะเป็นการกระตุ้นเข้าไปที่เอ็นของ กระดูกคอที่ยึดกระดูกคออยู่
Langsam
แล้วก็ relax ปล่อย
Druck, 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 Druck.
ใช่ เบาๆ
Und dann die Druck hin,
เย่ข้างใน
in, innen.
ตรง inner เลยคือส่งจากแรงนอกเข้าไปหาข้างใน นะครับ
Nicht fett lang.
อันนี้ soft เทคนิค แล้วปลอดภัยเทคนิคนี้ปลอดภัยเพราะเราไม่ได้ใช้ความรุนแรง เราจะถามความรู้สึกเจ็บปวดตลอด ถ้าใครโลบางทีไปดัดแรงอะไรแรงอันตราย
Bitte immer fragen. Viel tut weh, nur nicht sehen,
อันนี้คือการรักษาเข้าไปที่ข้อที่มีปัญหา
nur mit um.
เจ็บไหมตอนนี้ เขาเริ่มไม่เจ็บแล้วปล่อย เหมือนเรานวดแหละพอกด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 ไปพอปล่อยเลือดก็โฟลเลี้ยงข้างใน มันก็จะคลาย ความเจ็บปวดคล้ายๆการนวด
Man muss ein bisschen außen, lasse die Blut fließt.
แต่เข้าไป เจ็บไหมตอนนี้ แต่กระดูกคอก็แข็งสตีฟอยู่ คลาย ต้องฟิลให้โดนก็คือต้องเรียนรู้การจับกระดูกตำแหน่งของกระดูกที่มันโผล่มาตรงไหนเป็นยังไงในตรงนี้สำคัญเรื่องจากกระดูก ไม่ใช่ไปหักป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 ักมั่วกันไม่ได้อันตราย
บางคนหนูให้หมอนวดพี่คนหนึ่งตอนนั้นหนูยังไม่ได้เรียนนวดดัดคอมาดัดคอหนูดังแครก
นั่นแหละ ค่ะ นั่นแหละ
ไม่คืนหนู
โอ้โหเห็นไหมน่ะเนี่ย
โอ้ ไม่คืน
ไม่คืนเพราะเอ็นมันเรา
อืม ก็เลยเอาร้อนประคบประคบประคบ
กล้ามเนื้อมันเกร็งตัวเพราะว่ามันกลัวเทคนิคเขา
ค่อยๆกลับมา
ที่ไม่ให้ผู้ใดหักเด้อหักเด้อ
ไม่ได้อันตรายเจ็บไหมคะ
ตอนนั้นหนูยังไม่ได้เรียนนวดไงหนูปวดเมื่อย
เรียนบ่เรียนพี่ก็บ่ให้หักย้าน
ตอนนี้เจ็บไหมคะ
เจ็บเล็กน้อยค่ะ
ไม่มากเนาะโอเค เจ็บไหม เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
โอเคไม่ค่อยเจ็บละ ลดลง ให้เช็คใหม่ ประมาณ4ตรงนี้ เราจะกดไปที่ปมกระดูกนะครับแล้วก็ดันลงไปมันจะส่งแรงไปขยับข้างใน ตอนนี้เป็นไงคะ
เจ็บแต่ไม่มากเหมือนตะกี้ค่ะ
ไม่มากเหมือนแต่แรกประมาณเท่าไหร่ขนาดนี้
ขนาดนี้
ก็ประมาณ6
เท่าไหร่ที่
6 หรือ 7
6 7 กลางๆนะโอเคกันถอยนิดนึงอาจารย์ก็จะ oscillate เขาเรียก oscillation คือการขยับเข้าออกเล็กๆค่ะคลายแล้วก็ปล่อยหมด
Bisschen Bewegung.
เลือดก็จะ flow เลี้ยง
Und dann lass die Blutung fließen
ค่ะ
und dann wieder rein.
อันนี้ต้องมีสติดีๆเลยนะฮะต้อง feel ความรู้สึกสัมผัสให้ดีๆ
อยากจับดูละซีทำหน้าอย่างนี้
โอเคโอเค